เมื่อตำรวจมีการขอตรวจค้นและขอตรวจสอบโทรศัพท์ขอ password เปิดเข้าไปดูในโทรศัพท์ถามว่ากฎหมายให้อำนาจกระทำได้จริงเหรอ ในเรื่องการตรวจสอบนะฮะโดยปกติตำรวจเขาก็มีการติดตามจับกุมผู้กระทำความผิดพยายามสืบสวนอยู่แล้วนะแต่บางครั้งก็มีการเกิดข้อโต้เถียงโต้แย้งถึงการละเมิดสิทธิส่วนบุคคลนะฮะว่าเป็นการละเมิดกันไหมโดยเฉพาะในเรื่องโทรศัพท์ซึ่งโทรศัพท์หลายๆคนนะฮะก็มีการเก็บข้อมูลส่วนตัวนะฮะไม่ว่าจะเป็นข้อมูลไฟล์งานข้อมูลภาพทั้งเป็นภาพลับภาพเปิดเผยอะไรก็แล้วแต่หรือแม้กระทั่งเป็นภาพโป๊เปลือยลามกซึ่งเราเก็บไว้ในส่วนตัวเราก็ไม่อยากให้ใครดูนอกจากนั้นก็ยังจะมีพวกเน็ตแบงก์มี password ข้อมูลทางการเงินต่างๆเหล่านี้ซึ่งเราไม่อยากให้ใครรู้แน่นอน จึงเกิดปัญหาขึ้นมาว่าหลายคนเกิดข้อสงสัยนะครับว่าตำรวจมีอำนาจในการขอตรวจโทรศัพท์จริงไหมมีอำนาจในการขอ password เปิดเข้าไปในโทรศัพท์จริงไหมหรือแม้กระทั่งมีอำนาจยึดโทรศัพท์เราไปทำการตรวจสอบเลยเนี่ยมันได้จริงเหรอ ในเรื่องการตรวจสอบหรืออำนาจตามกฎหมายของตำรวจนะครับโดยปกติตำรวจก็ต้องอยู่บนพื้นฐานของกฎหมายซึ่งไม่สามารถที่จะไปละเมิดสิทธิส่วนบุคคลได้นั่นคืออำนาจที่ทางตำรวจเขาจะมีอำนาจในการตรวจค้นตรวจสอบเบื้องต้นก็จะเป็นอำนาจตามปวิอาญามาตรา เก้าสิบสาม นั่นคือการค้นตัวบุคคลในที่สาธารณะนะครับโดยปกติเขาห้ามไม่ให้ค้นตัวบุคคลในที่สาธารณะเว้นแต่พนักงานฝ่ายปกครองหรือตำรวจและมีเหตุอันควรเชื่อว่าบุคคลนั้นมีสิ่งของซึ่งมีไว้ใช้ในการกระทำความผิดหรือมีไว้เป็นความผิดหรือได้มาโดยการกระทำความผิดต้องมีมูลเหตุนะฮะจึงจะสามารถทำการขอตรวจค้นได้ ทีนี้เมื่อการขอตรวจค้นก็ค้นเฉพาะในส่วนของตัวนะฮะค้นกระเป๋าค้นกางเกงค้นเสื้อค้นมืออะไรก็แล้วแต่แต่ในกรณีไปเจอโทรศัพท์ซึ่งเป็นอิเล็กทรอนิกส์นะครับตรงนี้กฎหมายพรบคอมพิวเตอร์มีการประกาศใช้ซึ่งตรงนี้เมื่อมีพรบคอมพิวเตอร์ประกาศออกมาแล้วคุณจะไปใช้กฎหมายค้นทั่วไปเปิดเข้าไปไม่ได้นะฮะเพราะพรบคอมพิวเตอร์เขาก็จะมีกำหนดในเรื่องนี้ไว้ในมาตรา สิบแปด นะครับ เพื่อเป็นประโยชน์ในการสืบสวนสอบสวนกรณีมีเหตุอันควรเชื่อว่ามีการกระทำความผิดเกี่ยวกับพรบนี้นะฮะพนักงานสอบสวนหรือเจ้าหน้าที่มีอำนาจที่จะ ร้องขอนะฮะมีอำนาจที่จะทำการ ตรวจสอบเพื่อเป็นพยานหลักฐานคือหนึ่งวงเล็บสี่คือทำสำเนา วงเล็บเจ็ดก็คือถอดรหัส วงเล็บแปดนี่ก็คือยึดหรืออายัดข้อมูลในระบบนะฮะ แต่มาตราสิบเก้าเขากำหนดว่าในการที่พนักงานจะใช้อำนาจตามมาตรา สิบแปด วงเล็บ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด จะต้องมีคำร้องและขออนุญาตจากศาล นั่นก็คือในการที่จะเข้าไปยึดอายัดหรือเอารหัสเขาเนี่ยหรือเข้าไปทำสำเนาก๊อปปี้ระบบข้อมูลเขาเนี่ยจะต้องได้รับอนุญาตจากศาลนั่นคือต้องมีหมายมีหมายในการที่จะเข้าไปในระบบขอ password หรือทำเป็นรหัสผ่านเข้าไปนะฮะจึงจะมีอำนาจในการเข้าไปตรวจสอบตรวจค้นได้คุณจะใช้อำนาจตามมาตรา เก้าสิบสาม เข้าไปในโทรศัพท์เขาเลยไม่ได้เพราะมีกฎหมายเฉพาะกำหนดห้ามไว้แล้ว นะฮะการค้นก็ค้นได้แต่ตัวเจอโทรศัพท์เจออะไรคุณก็ต้องคืนเขาไม่มีสิทธิ์เข้าไปในระบบเขาถ้าเข้าเข้าไปในระบบต้องปฏิบัติตามพรบคอมพิวเตอร์นั่นคือต้องขอหมายศาลเท่านั้น การที่ตำรวจยังฝ่าฝืนเจาะเข้าไปในระบบเขาผ่าน password บังคับเอา password จะมีความผิดตามพรบนะฮะมาตราห้าคือผู้ใดเข้าถึงโดยมิชอบซึ่งระบบที่มีการป้องกันซึ่งระบบนั้นไม่ได้มีไว้เพื่อตนต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินหกเดือนปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท นั่นก็คือเป็นการบังคับเอารหัสเป็นการบังคับที่จะเข้าไปในโทรศัพท์เขาโดยที่ตัวเองไม่มีอำนาจนะฮะ แต่ทั้งนี้นะฮะการที่ตำรวจจะเข้าไปคุณต้องไม่ยอมถ้าคุณยินยอมโทรศัพท์ให้เขาถ้าคุณยินยอมให้ password เขาไปตรงนี้จะไม่ถือว่าเข้าสู่ระบบโดยไม่ได้รับอนุญาตนะครับตรงนี้ตำรวจเขาจะไม่มีความผิดอะไรเลย ในส่วนของการที่ตำรวจเขาที่จะบังคับนะฮะในการที่จะเอา password ตรงนี้เขาก็จะมีความผิดนะฮะ ทีนี้กรณีว่ามีการค้นตัวนะฮะเมื่อค้นเจอโทรศัพท์ตรงนี้เขาก็ไม่มีอำนาจที่จะยึดแต่เขามีอำนาจที่จะยึดได้กรณีว่าเราถูกจับตกเป็นผู้ต้องหาซึ่งเขาใช้ปวิอาญามาตรา แปดสิบห้า นะฮะ ให้อำนาจเจ้าหน้าที่ตำรวจที่กระทำการจับกุมมีอำนาจยึดหรือสิ่งของซึ่งอาจใช้เป็นพยานหลักฐานที่จะพิสูจน์ความผิดได้ตรงนี้เขามีอำนาจที่จะยึดได้ถ้ากรณีคุณตกเป็นผู้ต้องหาคุณถูกจับมีหมายจับหรือโดนจับความผิดซึ่งหน้าเขามีอำนาจค้นในขณะเดียวกันเขาก็มีอำนาจที่จะตรวจยึดพยานหลักฐานเพื่อจะใช้เป็นพยานในคดีได้นะฮะตรงนี้เราก็ต้องระมัดระวังนิดหนึ่ง ทีนี้ในส่วนของการตรวจค้นหรือการเข้าไปในระบบโดยไม่ชอบตรงนี้มีฎีกากำหนดไว้นะครับ เป็นฎีกาที่ สี่สี่แปดศูนย์ทับสองห้าหกสี่ เขาระบุในเรื่องเกี่ยวกับพวกนี้ไว้นะฮะว่า พฤติกรรมที่จำเลยคัดลอกแฟ้มและโอนถ่ายข้อมูลคอมพิวเตอร์ของโจทก์ร่วม สามหมื่น รายการเสร็จเข้าไปเก็บไว้ในโน้ตบุ๊ก เป็นการนำข้อมูลออกจากระบบมากเกินความจำเป็นที่จะนำไปใช้บริการลูกค้าที่โจทก์มอบรหัสผ่านและชื่อผู้ใช้รหัสผ่านไว้ให้แก่จำเลยเพื่อเข้าถึงระบบคอมพิวเตอร์ของโจทก์นั้นก็เพื่อให้จำเลยในฐานะพนักงานขายนำข้อมูลของโจทก์ไปใช้เท่าที่จำเป็นเพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้าไม่ได้มอบสิทธิเด็ดขาดเข้าไปถึงข้อมูลให้แก่จำเลยเพื่อให้จำเลยนำข้อมูลไปใช้ตามใจชอบ หลังจากที่เข้าถึงข้อมูลของโจทก์จำเลยได้ส่งข้อมูลดังกล่าวทางจดหมายอิเล็กทรอนิกส์ไปเก็บไว้ในบัญชีอีเมลส่วนตัวของจำเลย การกระทำเช่นนี้ยิ่งชี้ให้เห็นว่าเป็นการกระทำที่ไม่ชอบ เพราะไม่มีเหตุผลใดที่จำเลยซึ่งเหลือเวลาทำงานเจ็ดวันจะมีความจำเป็นต้องนำข้อมูลของโจทก์ทั้งหมด สามหมื่น รายการออกไปเก็บไว้ในอีเมลส่วนตัว เนื่องจากการเก็บข้อมูลคอมพิวเตอร์ไว้ในอีเมลส่วนนี้จะทำให้จำเลยสามารถส่งผ่านข้อมูลไปให้ผู้อื่นที่จำเลยต้องการได้ การกระทำของจำเลยจึงเป็นการกระทำเข้าถึงโดยมิชอบซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ของโจทก์ดังกล่าวนะฮะ นั่นก็คือมีความผิดตามมาตราห้าคือเข้าถึงระบบข้อมูลคอมพิวเตอร์ของผู้อื่น ซึ่งมีระบบป้องกันและระบบนั้นมิได้มีไว้สำหรับตนเองมีโทษนะฮะ ตำรวจก็เช่นกัน การที่คุณจะมีอำนาจค้นก็ค้นไป แต่การที่คุณจะมีอำนาจเข้าไปในระบบคอมพิวเตอร์ คุณจะต้องได้รับอนุญาตจากศาล ซึ่งกรณีพนักงานเจ้าหน้าที่นะฮะ จะเข้าไปได้จะต้องมีหมายจากศาลเท่านั้นคุณถึงจะเข้าไปในระบบได้นะ เว้นแต่ว่าคุณไปยินยอมซะเอง คุณอนุญาตให้เขาซะเอง คุณให้ password เขาซะเอง ดังนั้นตอนนี้ใครยังไม่ใส่รหัสล็อกหน้าจอโทรศัพท์ ก็รีบไปใส่รหัสให้เรียบร้อย เพราะเกิดมีการตรวจค้นตรวจยึดโดยไม่ชอบเหล่านี้ เราจะได้มีข้อโต้แย้งทางกฎหมายไว้ป้องกันตัวเองได้ รีบดำเนินการซะ